ล่าสุดนะครับวันนี้นะครับเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์นะครับหลังจากที่มีการคุยข้อตกลงนะครับกับแดน แอชเวิร์ธนะครับผอ.กีฬาของสโมสรนิวคาสเซิลแล้วนะครับปรากฏว่าวันนี้นะครับแดน แอชเวิร์ธเองนะครับก็ ตอบรับนะครับที่จะมาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของ Manchester United แล้วนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับรายงานว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์นะครับอาจจะให้สโมสร Manchester United เนี่ยนะครับแต่งตั้งเขานะคือเขารอเวลาในการแต่งตั้งนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสนี่แหละนะครับแล้วก็อาจช้าสุดอาจจะเป็นช่วงก่อนปีใหม่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเขาได้แจ้งให้กับสโมสร Manchester United แล้วนะครับว่าแดน แอชเวิร์ธจะมาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ในเร็ววันนี้นะครับฟังข่าวเต็มสโมสร Manchester United ในคลิกข้างล่างได้เลยครับขอบคุณครับ